เราเดินเข้ามาในตอกหนึ่งครับทุกคนแถวแบบข้างๆเป็น street อะเราไม่รู้ว่ามีอะไรแต่เราเห็นแบบ มันเป็นตอกที่รู้สึกว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ข้างในเนี้ยเราก็เลยเดินเข้ามา เฮ้ยเหมือนเป็นศูนย์อาหารอะ คือมันอยู่ระหว่างเป็นตาลิง Street กับปาซาเซนีอะ ร้านตรงข้างหน้ามันจะมีร้านอันนึงอะผมเห็นเขารีวิวที่ เอฟ แอล foodie อะเฮ้ย Kl foodie อะ เขาบอกอันนี้อร่อยทุกคนร้านตรงนี้เห็นทางขวาปะที่คนเยอะๆอะ <coughs> สองริงกิตต่อชิ้นอะ take away เท่านั้นครับ เนี่ยมันคืออะไรอะ กินปะ
เขาบอกเออน้ำพริกอะนะ เอาเหรอ
ไม่รู้ว่าคืออะไร อ๋อเออเราไม่มีที่กินหรอมันต้องกลับบ้านอ่ะ take away only อ่ะ White tofu white fish ball อ่ะ อ่ะเอาอะไรอีก อันนี้อันนี้พริกทอด
เออพริกอันหนึ่ง
อันนี้ไฟเต้าน่าจะเป็นเต้าหู้หมูไปดู take order ไม่รู้สั่งแบบงงๆโอเค Take away rice yeah
This is one or seven? One one.
One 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 yeah yeah อ๋อจะเป็นเต้าหู้ทอด No no yeah just only take away eat walk walk and eat take away yeah easy eat easy eat okay มันคืออะไรไม่รู้ครับแล้วก็เข้าไปกินแต่ผมเห็น Foodie เค แอล กินอ่ะ เออน่ากินดี yeah okay thank you อืม thank you นี่ร้านนี้ มาแล้วครับผมสั่งแบบงงๆ สั่งแบบงงๆ กินแบบงงๆ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเซ็นทรัลมาร์เก็ตแล้วนะครับเซ็นทรัลมาร์เก็ตเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตลาดเก่าแก่ยาวนานของกัวลาลัมเปอร์ เหมือนเปิดมาหนึ่งร้อยกว่าปีแล้วทุกคน อ๋อใช่หนึ่งแปดแปดแปด นี่ครับเซ็นทรัลมาร์เก็ต อ๋อข้างในตากแอร์ฮะ เห็นไหมมีรีวิวจอห์นทริปแอดไวเซอร์ด้วย เขาบอกว่าข้างในก็จะเหมือนแบบเป็นที่ซื้อของฝาก มีสินค้า craft สินค้า art craft ขายอ่ะ เราก็มาที่นี่ครั้งแรกคนเยอะ ปาซาเบซา ปาซาเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นตลาด อืม เออ คล้ายๆบ้านเราอ่ะ ของเออสินค้า handmade ใช่เป็นสินค้า handmade ที่ดูไอติมนี่ดิ โอ้ พิสตาชิโอกับวานิลาครับ มันมันหนืดดีนะ อืมอ๋อแล้วครั้นี้ก็เป็นชา อืม หินมงคลน่ะ กระเป๋าสินค้า handmade ต่างๆ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่แนวเราเท่าไหร่อุ้ยอันนี้น่ารักมาก ถึงว่าทำไมคนมาเดินเยอะ มันเป็นของที่แบบของกุ๊กกิ๊กของน่ารักของซื้อง่ายใส่ง่ายครับทุกคน ไปเราไปเดินข้างในกันต่อไอ้ตรงเมื่อกี้ที่เราเข้าไปอ่ะมันคือข้างหลัง มันเป็นแบบเหมือนว่าที่ขายของคราฟต์อย่างเดียวเลยอ่ะตลาดจริงๆอ่ะมันเป็นอย่างนี้เลย ก็เป็นแบบแบบเป็นล็อกๆขายของข้างในอุ้ยวันนี้สวยมากเลย
เข้าซอยข้างหลัง ไหนเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เข้าไปได้อีก
ใช่ มันมีซอยเยอะ ทุกคนเขาบอกแก้วน้ำอินเดียเนี่ยดีมากเลยเป็นแก้วน้ำทองแดง เรามาเจอที่ชั่งน้ำหนักครับทุกคน มันสามารถชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงได้ด้วย ลองพี่มีลองดิ
เธอถอดรองเท้าไหม
ห้าสิบริงกิต อ๋อ เฮ้ย
แล้วห้าสิบแปดเลยเหรอ
ตรงป่ะ มั่วดิน้ำหนักอะน้ำหนักกับส่วนสูงอะน้ำหนักตรงไหม
น้ำหนักตรงแต่ว่าส่วนสูงก็ใกล้เคียงอยู่นะเพราะว่าเขา
เออ มันวัดด้วยเซ็นเซอร์อย่างเงี้ย
เขาแบบร้อยหกสิบสาม
เออ
จริงๆเขาอาจจะเตี้ยลงก็ได้
<laughs> เออใหม่แปลกๆดีเว้ย ชั่งน้ำหนักอะ
ห้าบาท
ห้าบาทประมาณห้าบาทห้าสิบ แปลกแปลกแปลกผมไม่ชั่งอะ พอแล้ว ร้านขายของฝากจริงๆอะ แต่มันคงไม่ใช่แนวเราอะถ้าเราจะซื้ออะ ของเราอะต้องซื้อพวกของกิน ขนมกินอะไรพวกเนี้ยถึงจะเป็นของพวกเราเว้ย แต่เราพยายามหาแบบชุด Malaysia อยู่อะคือรอบที่แล้วผมมาผมเจอที่ไมดินเว้ยแต่ผมไม่ได้ซื้ออะ เออโคตรเสียดายเลย แต่รอบนี้ว่าจะซื้ออยู่ถ้าเกิดเจออะ ซื้อไปเป็นของแบบไปใส่อะแต่ไม่แน่ใจว่ามันสามารถใส่เล่นได้ไหมนะ เออเหมือนเดินจตุจักรอะ เฮ้ยแต่ถ้าที่บ้านเรามันคือที่ไหนวะที่เป็นแบบเนี้ยจตุจักรเหรออ๋อมันคือตึกแดงอะ
จตุจักรตึกแดงปะ ตึกแดง
ตึกแดงสักชั้นหนึ่งอะที่มีอย่างเงี้ย
ที่จะเป็นเนี่ยของแบบ
เออ เออของโบราณของเก่าอะแต่ที่เนี้ยมันคงไม่ใช่ของโบราณหรอกมันเป็นของใหม่แหละ
งานอาร์ต
มันเป็นของใหม่แต่ มันให้ feel แบบขายแบบของเก่าๆอะพวกเนี้ยเพราะมันเปิดมาร้อยยี่สิบสองปีป่ะ ตั้งแต่หนึ่งแปดแปดแปดอะ เราเจอร้านโปสการ์ดทุกคนอันหนึ่ง สวยมากเลย ดูดิเขาแบบลายเส้นการ์ตูนของเขาอะ แบบมันสื่อถึงความเป็น Malaysia อะไรสักอย่าง เนี่ยผมชมจะบอกผมว่าผมชอบอันเนี้ย
มีอย่างนี้ด้วยนะ
ดีปะ มันดูน่ารักดีอะอันเนี้ย สวยอะ มันเป็นแบบโปสการ์ดอะ แบบซื้อให้เป็นของฝากอะ ติดโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยดูดิ น่ารักนะ แกน่าจะเอาอันนี้
นี่
อุ้ย
น่ารักไหมเป็นแบบหน้าต่างแล้วก็แบบ
เออหน้าต่างเปิดปิดได้
ข้างในก็จะ
พี่เอาเปล่า ผมเอาอันนี้อันนี้
อ่ะเอาเอา
อ่ะคนละอันอ๋อเราสามารถเขียนโปสการ์ดและปั๊มได้เลยทุกคน เขียนโปสการ์ดแล้วก็ทิ้งไว้อะ อุ้ยเก๋นะ ชอบลายเนี้ย ร้านมีโปสการ์ดอุ้ย ทุกคน pop-up card single สิบริงกิตเอง อืม เป็นอย่างเงี้ย เราก็ทำ pop-up ได้ ตั้งโต๊ะตั้งอะไรได้ เฮ้ย เก๋ว่ะ อันนี้ใหม่มาก ผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะซื้ออันนึงไปแจก เพื่อนๆ ทุกคน เป็นลายนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยคิดว่าจะแจกยังไงดี เป็นโปสการ์ดครับ เดี๋ยวจะแจกเพื่อนๆเนาะ ดีไหม ดีแหละอะโถ เนี่ยมันมันมีแบบใหญ่อย่างนี้ด้วย อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
อย่างเงี้ยห้าริงกิต
ห้าริงกิต เหมือนเอาสองอันมาต่อกันปะเออ ประมาณนั้น คนอันนี้คือสูตรอาหารเว้ย อุ้ยอันนี้เก๋อะ มีนาซิกเลมักไหม นี่นาซิกเลมัก เป็นแบบ เป็นสูตรสูตรอาหารอะ ใครอยากทำนาซิกเลมักไหมครับ นี่เอาสูตรนี้ไปทำได้เลยนะ อันนี้คือเต่าของ Malaysia ครับ เป็นเต่าที่เจอที่ตรังกานูมั้ง เป็นเต่าทะเล คือตอนแรกอะเราอาจจะไปดำน้ำที่ตรังกานู มันจะมีเต่าพวกนี้อยู่อะ มันเป็นศูนย์เพาะพันธุ์เต่าที่ตรังกานู แต่พายุมันเข้าอะ เราก็เลยแบบไม่ได้ไปก็เลยเที่ยวแค่ เค แอล พอ นี่เราได้นี้มาเดี๋ยวเราไปหาแจกเพื่อนๆกันว่าเราจะแจกอะไรดี เราซื้อเสร็จใช่ปะเราสามารถมาปั๊มอันนี้ได้ มันจะมีที่ปั๊ม อ่ะ
มาปั๊มกันตรงนี้
เราสามารถส่งตัวโปสการ์ดอันเนี้ยกลับประเทศไทยได้เลย คือเราซื้อสแตมป์ใช่ปะแปะแล้วก็ส่งหน้าตู้อย่างเงี้ย หน้าร้านเขาจะมีตู้อย่างเงี้ย เราสามารถส่งตู้เนี้ยกลับประเทศไทยได้เลยเว้ย โคตรเก๋แต่เราไม่ได้ส่งอะไรมากมายเรากลัวมันไม่ถึงอ่ะ อืม ใช่ แต่เก๋ดีนะดูพี่ฝรั่งคนนี้เขาปั๊มเต็มเลย เขาซื้อเป็นแบบสิบสิบใบเลยอ่ะ กิจกรรมดีดีสนุกดีอ่ะ เขามีกิจกรรมอย่างนี้ให้เล่นด้วย เป็นแบบหย่อนบอลลงไปอะ drop แล้วก็ get face อะมันก็จะลงว่าแบบเราตรงอันไหนแล้วก็รับหมากฝรั่ง ฟรี
Yeah, just two bowl in one. Okay, like spicy two bowl, sweet two bowl, two bowl, two bowl, two bowl.
โอเค
Either one.
โอเค
Okay?
โอเค
ไม่ได้เหมือนกัน
Yes อ่า
Yeah, one more sweet.
อ่า
อ่ะเราก็ต้องอย่างนั้นอ๋อเข้าใจแล้ว
โว้ โอเค
You can have this.
yeah thank you นี่ได้นี่
Okay, you wanna play?
ก็คือต้องลงให้ได้ช่องเดียวกันสองอันอ่า
อ่าถึงจะได้ โอเคเข้าใจแล้ว
อ่า
โอ้โห Sweet. โอ้
<laughs>
เกือบแล้ว
โอเค
เอาให้มันเหมือน
ได้มาสนุกสนุกครับทุกคน อืมนี่หมาฝรั่งฟรีหนึ่งชิ้น
เหมือนกันก็จะได้ซองใหญ่
อืมอ่าเนี่ยที่นี่เขาดีมากเลยเขามีเกมนี้ให้เล่นด้วยเห็นไหมที่อยู่นี้เขาเล่นกันอ่ะ มีลูกแก้วเราเคยเล่นกันในโทรศัพท์อ่ะ
ใช่
ไม่รู้
ลืมไปแล้ว
มันมีอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่
คือเป็นฟรีนะเราสามารถมานั่งเล่นได้เลยเว้ย อันนี้คือที่เราซื้อมาหมูมันแบบแห้งไปแล้วอ่ะ
เขาใส่ซุปมาให้ในนี้เลยอ่ะ
ใช่เขาจะใส่ซุปมาให้เราเลย
นิดนึง
นิดนึง เราซื้อแบบเป็นพริกมาแล้วก็เป็นเต้าหู้แล้วก็ลูกชิ้นปลามากินกัน แล้วก็เขามีน้ำจิ้มนี้ให้ ห่อน่ารักเลยอุ้ยน้ำจิ้มที่เนี่ยมันแบบ มันรสชาติแบบ เหมือนเขาหมักกับถั่วหรืออะไรอย่างหนึ่งอ่ะ พี่หยิบกินอย่างแรกก่อนพี่กินจะกินอะไร
อยากลองอันนี้
ฟิชบอลเหรอ
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
เอาคนละครึ่ง ใหญ่มากของมันน่าจะอร่อยนะคือเขาสามารถมีซุปได้ด้วย
แบบ ดูลูก
อร่อยไหม
อร่อย เต้าหู้ปลาเอ้ย
อืมอร่อยเว้ย
ใช่ทุกคนมันใหญ่มากอันนี้เป็นเต้าหู้ อืม อืมเต้าหู้ขาวเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำจิ้มเมื่อกี้เราต้องจิ้ม
มันเป็นพริกแล้วก็ข้างในเหมือนห่อเกี๊ยวหรือห่ออะไรปะ มากินเลยกินเลย
อ่ะ
เออ เฮ้ยเผ็ดปะ
อืม ไม่เผ็ด
อืม
ไม่เผ็ด
อืม อร่อยนะ อร่อยว่ะ
มันหวาน
ซื้ออีกดีกว่า นั่นแหละครับ คืออะไรไม่รู้ฮะ อืม มันเหมือนลูกชิ้นหมูหรือลูกชิ้นอะไรสักอย่างหนึ่ง
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้ทอด
อืม เต้าหู้ขาวใช่ปะ จืด
ว่าแล้วเธอไม่กินเต้าหู้ขาวไงอันนี้อร่อย
เออ อันนี้เต้าหู้ทอดฮะ จุใจเลยอ่ะ อืม อืม
ใช่ป่ะเต้าหู้ทอดป่ะ
อืม อันนี้ฉ่ำน้ำมากอ่ะ แล้วข้างในอ่ะ เป็นหมู เอออ่ะพี่ลองกิน
อ๋อ เหมือนอันนี้เขาเอาไปต้มอีกทีเนาะแล้วก็ไว้กินกับน้ำจิ้ม
จริงๆมันน่าจะต้องจิ้มกินเหมือนน้ำจิ้มเต็มคำเลยเออ
อืม
เออเออเอาเอา
อืม
อร่อยเนาะ
ใช่เต้าหู้
อันนี้อร่อยอ่ะ
อืมอันนี้อร่อยสุด
อืมแซ่บๆอ่ะ
ไม่แต่พริกเมื่อกี้ก็อร่อยนะ
พริกไม่เผ็ดด้วยใช่ คือซอสเมื่อกี้ทุกคนเขาอ่ะให้จิ้มกินเว้ยแต่เราไม่รู้อ่ะ เราก็บ้าจี้แบบเทลงไปเลยอ่ะเออแต่มันเทลำบากถ้าเราจิ้มเงี้ยเราไม่มีทิชชู่หรืออะไรเลยจริงๆเราให้มีน้ำซุปด้วย น้ำซุปเนี่ย ไม่รู้เห็นไหมนะกล้อง โอ้ย หนังเต้าหู้ขาวไม่อร่อยอ่ะมันจืดอ่ะ อืม
แต่เต้าหู้ขาวมันก็รสชาตินี้แหละ
โอเค
อ๋อ นึกออกแล้ว มันเป็นซอสเต้าเจี้ยวปะ
เออใช่
เออ
ที่เนี่ยที่เนี่ยเหมือนเขาจะใช้เบสเป็นเต้าเจี้ยวอ่ะ
ซอสเต้าเจี้ยวที่สีแดงๆอ่ะ แบบเต้าเจี้ยวจีนอ่ะ
เออ อร่อยว่ะ อร่อยนะหรือว่าเราหิวแบบว่าเราก็เพิ่งกินแล้วกันมาเนาะ feel มันมันก็ไม่เหมือนกับที่ไหนเนาะ แต่ละที่ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ จะบอกว่าเหมือนก็ไม่ได้อยู่ดี ใช่ แต่อาหารที่เนี่ยอร่อยนะ ผมรู้สึกชอบอาหารที่เนี่ย ผมอาจจะเป็นคนกินง่ายด้วยแบบพวกเครื่องนงเครื่องเทศอะไรพวกเนี้ย ก็คือเรากินได้หมดเลย ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย ค่าเซ็นทรัลมาร์เก็ตก็มีของกินครับทุกคน โอ้โห ฉ่ำเลยอ่ะ ฉ่ำเลยอ่ะ แบบอ้วนอ่ะ กลับประเทศไทยคือน้ำหนักขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับผมเป็นเบอร์เกอร์นะ แล้วบีบซอสอย่างนี้ ไปเราเดินชมงานกัน The Bowl Oyster อูก็ขายตั้งแต่ตอนกลางวันอย่างนี้เลยอ่ะ มีโอเด้งด้วยทุกคน คือผมก็อยากลองกินโอเด้งนะ เขาบอกที่ Malaysia ใน Family Mart อ่ะ โอเด้งอ่ะ อร่อย สิมันเหมือนมีเทศกาลอาหารอะไรป่ะ หรือปกติมันมีอยู่แล้วอ่ะ ทางนี้ปุรีก็มีครับ อันนี้เป็นกะหรี่พับ กะหรี่ปั๊บคนที่นี่ก็กินเยอะเนาะเป็นแบบร้านอาหารส่วนใหญ่อ่ะ ก็มีกะหรี่ปั๊บ อืม อุ้ย น้ำแตงโมอะโวคาโด ถูกไหม เออ นี่ไอศครีม ไอศครีมไหมครับ ไอศครีมไหมครับ เป็นแบบเครื่องโอ้ย มี เอ็ก โอ ด้วย เออ แต่อากาศบอกเลยว่าร้อนมาก ร้อนฉ่ำแบบสุดๆ มันเป็นตลาดที่แบบ กลางแจ้งอ่ะ เขาก็มีร่มอยู่อย่างเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่าคน Malaysia เขาไม่ค่อยกินหวานกันอะ เออ จริงป่ะ หรือว่าเรากินหวานเกินไปวะ จนเรารู้สึกว่าหวานเขาอะ มันไม่หวานอะ คือตอนนี้อยากกินน้ำเปล่า
กินน้ำเปล่าอ่ะ
น้ำเปล่าเท่านั้น
คือ วันเนี้ยทั้งวันไม่ได้กินน้ำเปล่า
ใช่
ยังไม่ได้กินน้ำเปล่าเลย
ผมไม่แน่ใจว่าตอนเย็นมีด้วยไหม เนาะ
น่าจะมีแต่ตอนเย็นนะเพราะว่า
เผลอๆตรงนี้อาจจะมีเยอะยาวไปเลย มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีอ่า